อีกหนึ่งเรื่องราวพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ทางด้านของชมรมอนุรักษ์โบราณสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรีนะคะ จัดงานวันครบรอบ 50 ปีค่ะ ที่แหล่งสมาคม ที่จังหวัดลพบุรีคุณผู้ชมค่ะทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ได้ร่วมเป็นเกียรติในงานครบรอบ 50 ปี ชมรมอนุรักษ์โบราณสถาน และสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี มีอดีตประธานอาวุโสที่ปรึกษาชมรมนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และก็มีนักเรียนนักศึกษากว่า 250 คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะสำหรับชมรมอนุรักษ์โบราณสถาน และสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี เป็นชมรมจิตอาสานะคะของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่มีความตระหนักเห็นคุณค่าของโบราณสถาน ก็ร่วมกันก่อตั้งเป็นชมรมทำหน้าที่เป็นแกนนำแล้วก็หาแนวร่วมในการสร้างความตระหนักรู้แก่สังคม ให้เกิดคุณค่าของแหล่งโบราณสถาน และก็โบราณวัตถุต่างๆ ผ่านรูปแบบต่างๆ ที่น่าสนใจค่ะในหลากหลายด้าน แล้วก็จังหวัดลพบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็งปีนี้ 50 ปีแล้ว มีผลงานต่างๆ มากมายนะคะ ที่ส่งผลดีต่อโบราณสถานที่จะไม่ถูกทำลาย และก็ยังคงอยู่คู่เมืองลพบุรีจนถึงปัจจุบัน กิจกรรมต่างๆนะคะ ให้ทั้งความรู้นะคะ และก็ให้ประสบการณ์ต่างๆ ให้กับภาคีเครือข่ายที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าชมรมเนี่ยมีการจัดนิทรรศการขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการถ่ายทอด การดำเนินงานจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผ่านวัตถุสิ่งของที่นำมาจัดแสดงครับ แล้วก็ได้จัดพิมพ์หนังสือ ฝากไว้ในแผ่นดินถิ่นลพบุรี 50 ปี ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถาน และสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี ปีพุทธศักราช 2567 ด้วยนะครับ ซึ่งเนื้อหาของหนังสือเนี่ยเป็นการรวบรวมผลงานอันทรงคุณค่าในทุกเรื่องราวของชมรมตลอดระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมาเลยแหละครับ